สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำประดับสีส้มกันนะฮะ จาก part ที่แล้วเราทำประดับสีทองคำไปแล้วใช่ไหมฮะ part นี้เราก็จะมาทดลอง เอาพวกของประดับสีม่วงนะฮะ กลายเป็นสีทอง สีส้มนั่นเองนะ <laughs> พูดผิดบ้างก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เจ็บลิ้นนั่นเองนะฮะ ในที่นี้ผมก็เตรียมไปแล้วนะครับ เอาเป็นรองเท้าอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็รองเท้าอันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเอารองเท้าอันนี้นะครับ แล้วก็เสื้อนะฮะ ให้ดูความต่างว่ามันจะได้ยังไง มันจะได้แบบไหนนะครับ โอเค ในที่นี้เราไม่รอช้าครับ เราเอาไปกลายร่างกันเลยดีกว่านะฮะ ก็กดอัปเกรดประดับ แล้วก็รวมนะฮะ อืม อธิบายอ่านก็ได้นะ ไม่อ่านก็ได้แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมก็หาประดับของผมก่อนนะฮะ ที่จะเข้าเครื่องเป็นประดับหายากนะฮะ เลเวล แปดสิบเก้า นั่นเองนะฮะ ในที่นี้มันจะสุ่มเลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เราใส่ประดับสีม่วงนะครับ สี่ชิ้น แล้วก็หาน้ำยานะครับ ผสมหาได้จากไหน ร้านค้านะครับ วี ไอ พี หรือรูปภาพนะครับ ในที่นี้ก็ประมาณว่า อ่า ถ้าเรามีการแข่งโลกแต้มนะครับ เราสามารถไปเปิดประดับเอาได้นะ ในที่นี้ผมก็เปิดไปหมดแล้วนะฮะ โอเค เราก็มารวมให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ ไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อ่า ผมจะใช้อันนี้นะ <laughs> ผมจะเอาชัวร์ เพราะ สี่สิบห้าสิบ เปอร์นี่ผมไม่ชัวร์ตลอดเลยนะฮะ โอเค กดไปเลยแล้วกันนะ จะดูว่ามันจะได้เลเวล แปดสิบเก้า ไหม สีส้มนะครับ หรือไม่ได้ยังไง ว่ากันอีกที กดไปเลย let's go รองเท้าที่ได้มานะครับ ก็คือเลเวล หกสิบเก้า นะฮะ ในที่นี้สีม่วงนะครับ มันจะสุ่มเลเวลนะฮะ มันไม่เกี่ยวว่าเราจะเอาเลเวล แปดสิบเก้า หรือเอาเลเวล เจ็ดสิบ กว่า หรือเอาเลเวล สี่สิบ กว่ามานะฮะ มันก็จะสุ่มเลเวลสีทองอยู่ดีนะครับ งานหยาบ <laughs> งานหยาบ งานหยาบ โอเค ถือว่าออฟดูดี เพราะมันเป็นออฟเดิม แล้วก็อย่าไปบวกมันเพิ่ม แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอีกชิ้นดีกว่านะฮะ ในที่นี้ผมขอเอาลองเป็น อ่ะ รองเท้า หกสิบเก้า บ้างนะครับ อ่ะ เอาอันนี้แหละครับ แล้วก็สีม่วง อ่า ใส่ไปดิ เดี๋ยวไม่ได้ทำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็กลายร่างอยู่แล้วนะฮะ ในที่นี้เอาเป็นรองเท้าอีกแล้ว รองเท้าเหรอ แป๊บนึง <laughs> เอาเสื้อดีกว่าไหม เอาเสื้อดีกว่านะครับ อืม อันนี้ก็ แปดสิบเจ็ด นะครับ ไม่มีเสื้อเลเวลน้อยๆให้ลองนะฮะ อ่ะ อันนี้ละกันนะครับ เสื้อเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ โอเค ก็ใส่ไปฮะ ตามนี้เลยนะครับ โอกาสติดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ผมใส่เป็นอย่างนี้เลย เสื้อมันก็จะสุ่มเสื้อนะครับ ส่วนเลเวล ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่มีทางว่าเสื้อคุณจะได้รองเท้าหรือ คุณจะเอารองเท้ามาแล้วจะได้เสื้อหรือจะได้สร้อยนะครับ อันนี้ขยายความเพิ่มเติมให้เผื่อหลายๆคนข้องใจนะฮะว่า เอ้ยผมเอารองเท้าไปสุ่มแล้วได้เสื้อหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ มันก็จะเป็นเสื้อนะครับ อย่างนี้นะ โอเค ก็เลเวล สี่สิบเจ็ด ลดลงมาอีก <laughs> โอเค โอเค งานหยาบไปฮะ จังหวะนี้ ก็ถือว่า เซิร์ฟหลังๆได้เปรียบนะครับ <laughs> เซิร์ฟหลังๆได้เปรียบ อืม ผมกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลย <laughs> งานเข้าครับผม ในที่นี้ ผมอยากได้เสื้อนะฮะ จาก part ที่แล้วมันไม่ติด ใช่ไหมฮะ part นี้เราก็จะมาทำกันเลยนะฮะ อ่า ประดับ เอ่อ สร้อยไทเทเหรอ สร้อยไทเท เอา เอาอันไหนดี <laughs> ตัดสินใจยากซะแล้วสิ อ่ะ เอา เอาเสื้อนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ทางที่ดีผมว่าให้ซื้อไว้ดีกว่านะ มัน มัน มันแค่ร้อยกว่าเพชรเองนะครับ ต่อสามอัน สามชิ้น เบ็ดเสร็จแล้วต่อหนึ่งชุดนะครับ หรือ หนึ่งเซตประดับสีทองอ่ะ มันจะใช้อยู่ราวๆ ไม่ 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 ไม่น่าเกินหกร้อยเพชรนะฮะ ก็ตามนั้นนะฮะ ไป โอเค ติดครับผม ดวงดี ได้เป็นเสื้อนะครับ Thunder Level เก้าสิบห้า ส่วนออฟก็โอเคฮะ นี่นะฮะ คุณสมบัติตามนี้เลย โอ้ ต่อสู้โดยเธอนะครับ หนึ่ง <laughs> บวก speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ไว อันนี้ไว ทุกครั้งที่โจมตีโดนนะครับ จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายสเปค และก็ Attack ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจะเพิ่ม speed ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผล สอง turn อันนี้มันโหดจังอ่ะ อือหือ ดูเพิ่ม speed ขนาดนี้นะฮะ ไม่รอหลายหมื่นเลยเหรอ <laughs> โอ้ เอาเรื่อง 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 โอเค ก็อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าเอาเสื้อไปสุ่ม มันก็จะได้เสื้อ ถ้าเอาสร้อยไปสุ่ม มันก็จะได้สร้อยนะครับ ส่วนการล้างประดับหรือออฟของเสื้อมาดูกันเลยดีกว่าคร่าวๆนะฮะ ก็สูงสุดนะครับ เอช พี จะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วอันนี้ก็ โอ้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ Defense คือ ต้องพยายามให้สุ่มให้ได้เดฟนะครับ ส่วนเลือดผมว่ามันน้อยไปนะฮะ Defense ดีกว่าเนาะ แล้ว